ครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์นะครับวันนี้ผมจะมา อัปเดตนะครับนกที่ยังเหลืออยู่นะครับตอนนี้นกคุณลุงแกะนะครับเหลือตัวนี้นะครับ ตัว3กุกห้อยนะครับ เสียงเล็กหองๆนะครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปเสียงนะครับ ต่อท้ายนะครับเดี๋ยวบรรยายก่อนเนาะเพราะว่า ยังเหลือตัวเดียวเดี๋ยว FC คิดว่าปิดไปหมดแล้วนะ <laughs> ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ ไว้เนื้อเชื่อใจกันนะครับสำหรับค่ายนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์นะครับผมจัดส่งตรงตัวแน่นอนนะครับ โอนมาส่ง ไปนะครับ ผมตัวไหนตัวนั้นนะครับท่านนกค่ายผมนะครับผม ตอนนี้ก็เหลือนกฝึกตัวเดียวเมื่อวาน ของน้าเอมาก็ไปแล้วนะครับไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับผม FC เดิมจัดไปนะครับตัวนี้เป็น3กุกห้อยนะครับเสียงเล็ก นะครับนานๆจะ หลุด3แต่มี3แน่นอนแต่ถ้าอยู่ป่านะครับจะมี3ออกเรื่อยๆนะครับตัวนี้คุณลุงแกะบอกนะครับ วงในดีมากนะครับติดเฉลยแล้วนะครับตัวนี้นกติดเฉลยแล้วนะครับนกอายุขวบกว่านะครับผม หางไม่ค่อยหักเลยนะครับรักษาหางดีมากนะครับนี่ดู เข้าพะเนียดหางไม่หักลุงแกะ บอกนะครับนกเข้านี่ดึงดีมากนะครับแต่ตอนนี้นกก็ยังมีอาการ เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตานะครับก็ยังไม่ขันเต็มที่เหมือนอยู่บ้าน คุณลุงแกะนะครับก็ปกติของนกฝึกนะครับ ใครเล่นสายป่าจะเข้าใจนะครับนกเวลาย้ายที่นะครับก็จะมีหลบๆบ้างนะครับนี่แต่ความนิ่งก็ประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้ปีกชิดดีนะครับผมเป็นนกตัวเล็กนะครับนกตัวเล็กเสียงเล็กนะครับแต่จัดนะครับเป็นนกภูเขาแท้นะครับ นี่นะครับขามก้นดีมากนะครับ จิตใจเกินร้อยนะครับถ้านกป่าเข้านี่ดึงวงในดีมากนะครับผม เดี๋ยวผมมีคลิปวันนี้ไม่ทำคลิปยาวมากเนาะพอให้ FC ได้ตัดสินใจนี่ครับไลฟ์สนามปีกก็ประมาณนี้นะครับ เสียงขันโยนก็เสียงเพราะนะครับผม นกทรงปีกกล้วยแต่ตัวเล็กน้อยนะครับผมภูเขาบางป่าก็ จะตัวเล็กนะครับบางป่าก็ตัวกลางๆบางป่าก็ตัวใหญ่เลยนะครับส่วนมากจะตัวไม่ใหญ่มากนะครับนกภูเขานะครับ เป็นบาง เขานะครับ แล้วแต่ สภาพแวดล้อมนะครับถ้าไม่สมบูรณ์ก็จะตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับบางทีก็อยู่ที่เหล่ากอเขาเหมือนกันนะครับมันหลายปัจจัยนะครับ นี่นะครับใครสนใจนะครับตัวนี้นะครับนกฝึกนะครับ3กุกห้อยนะครับ3กุกห้อยป่าลอยสายภูเขานะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวไปชมคลิปเสียงกันเลยนะครับใครสนใจนะครับโทรมานะครับโทรมาคุยรายละเอียดกันนะครับผม นะครับ นี่ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับก็ฝากติดตาม ทาง FC ใหม่ FC เก่านะครับ FC ใหม่ใครเข้ามาชมก็ฝาก ติดตามกดติดตามด้วยแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปในครั้งต่อๆไปนะครับผมจะได้มีกำลังใจไปหานกดีๆมาแบ่ง FC นะครับผมก็พยายามคัดสรรนะครับผมถ้าไม่ดีก็ไม่อยากให้ไปเพราะว่าก็กลัวเสีย นะครับกลัวเสียชื่อเสียงนะครับผม นะครับผม ทำมาตั้งหลายปีนะครับ จะไม่ให้มี ตำหนิ นะครับผมจะให้มีตำหนิน้อยที่สุดนะครับผม มันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีตำหนิเลยนะครับนกบางตัวไปก็อาจจะมีหลบนานบ้างนะครับผมก็บอกกันตรงๆนะครับ นี่ครับเล็บสมบูรณ์นะครับผม นกสมบูรณ์ พยายามคัดสรรให้ดีที่สุดนะครับผม เดี๋ยวหมดตัวนี้เดี๋ยว จะไปหาคุณลุงแกะอีกนะครับแต่ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับผม เพราะว่า นกก็บางแล้วนะครับผมเหลือแต่นกใหม่ๆนะครับไม่รู้ว่าเหลือนก จวดๆอีกกี่ตัวนะครับผมก็คัดเอาแต่หัวกะทิมาก่อนนะครับผม โอเคครับไปชมคลิปครับผมใครสนใจโทรมาเลยนะครับผมหรือแอดไลน์ตามเบอร์โทรก็ได้นะครับถ้าปิดแล้วผมก็จะลบเบอร์ออกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม ตัวนี้สามห้อยเนาะนกฝึกติดเฉลยยังลุง
ตัวหนึ่ง
ติดตัวหนึ่งหัวปักธรณีเลยเนาะเวลาเรียก
ตัวนี้หัวปักธรณี
แต่มันน่าจะนานๆสามเนาะ
นานๆสาม
แต่มีแน่นอน
มีแน่นอนแต่มีท้าย
ลองฟังดู
ๆถ้ามันขึ้นนั่นแท้ๆ
เสียงเล็กเนาะเล็กไปหากลาง
เล็กๆตัวนี้เสียงเล็กเลย
ขยันดี
ขยัน
คารมเนาะ
คารมไม่เยอะ
แต่นานๆไปไม่แน่พวกนกพวกนี้เนาะ
นานๆจะออกบอกเลยตัวเนี้ยไม่ได้เอา นานๆออก เขาขัน10 คำมันจะมี2 คำ3 คำเท่านั้นนะ บางทีก็ไม่มีได้บางยกอ่ะ
แต่ถ้าเข้าป่าน่าจะมีเยอะพวกนี้
อ๋อวันนั้นตะเมื่อได้ยินเนี่ยมึงเอานกสามกุกตัวไหนนกสามกุกตัวไหนมันว่าเขาก็บ้านเนื้อแต่อยู่บ้านมันไม่ค่อยออกหรอกว่านานๆมันจะออกก็บอกมัน ลุงเอาไปต่อกับตะเมื่อเด็ก ถ้านกเข้าดีวงในเล่นดีจัง
ไม่มีทิ้งนก
ถ้าเข้าหามันน่ะ
อายุดีทั้งนั้นนะครับนกพวกนี้
อืมชนขวบแล้ว
นกฝึก
ไอ้นี่ก็4 เดือนเนี่ยลุงฝึกเนี่ยที่ตัวเองบอกว่าผมจองไว้ได้ตัวเนี้ยแต่ครั้นี้ลุงไปฝึกแล้วมันเก่งไงมันเริ่มเก่งเริ่มติดนกติดนกติดนก
เออ <laughs> นี่ครับสามห้อยตัวนี้
แต่นานๆออก แต่ไม่ได้ออกบ่อยนะตัวเนี้ยถ้าอยากได้ก็ถ้า
โอเคได้ จัดไปนะ
FC ก็จัดไปถ้าเขา
<laughs> ของดีนะครับถ้าไม่ดีไม่เก็บไว้เนาะ
ไม่เก็บไว้แล้วเป็นต่อแล้วเรียกหัวปักธรณีเลยตัวนี้
โอเค เสียงเล็กของ นี่ครับนกฝึกต่อจวดๆทั้งนั้นนะครับ สามห้อยนะครับ
ห้อย
สวยๆนะครับเนาะ
สวยมาก
ตัวก็เล็กเสียงก็เล็ก แต่จัด
หางไม่เคยหัก
จวดนะครับนกนิ่งทุกตัว นะครับ ผล เอาจวดๆนะครับ นี่คุณลุงแกะมาฝั่งนี้หน่อยครับผมก็นี่เนาะใครได้นกชุดนี้ไปเนาะ
ก็บอกว่าคุ้มมาก
ถือว่าคุ้มค่าเนาะ
คุ้มค่ามาก
แล้วไม่ต้องกลัวว่าจะได้ของเทียมนะครับ
ก็เห็นจ่าๆอยู่แล้วเห็นเลย
ใช่ ถ้าของผมนี่ถ้าค่ายเรานี่หมดก็คือหมดไม่ได้ลงคลิปนะครับ
มีคลิปทุกตัว ไม่ลง
<laughs> เอาใครจะเอาตัวไหนนะครับมีคลิปทุกตัวนะครับ
มีคลิปทุกตัว
นกมงคลอันนี้กุกเดียวคารมหนาๆ
จุดเดียวจวด ครมหนา
ตัวนี้นกเฉลยเยอะแล้วเนาะ
เฉลยเยอะแต่เขา
ไปลากกันสักหน่อย
ลากขึ้นมา
อันนี้ก็ติดเฉลยตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งตัวนั้นสาม
ไอ้นี้สามไอ้นี่คารมมากว่าจะไม่คูเอหาเสือก
ครมหนา
จวด
เนี่ย
นะครับเอ้ยนี่จวดหมดเลยนะครับอ่ะ
จวดอะไรไหม จวดหมดแล้ว
ก็ปิดคลิปอีกกันอีกรอบนึงนี่นะครับขอบคุณคุณลุงแกนะครับที่แบ่งให้ FC แล้วก็ คนหาคนต่อเนาะเดี๋ยวก็หาได้ใหม่ของดีๆไม่มีกักไม่รู้จะไว้ทำไมเนาะลุงเนาะ
ไม่มีกักลุงไม่มีกักถ้าไม่ดีลุงไม่แบ่ง
ถ้าเขาได้ของดีไปเดี๋ยวเขาก็ติดเราอีกนะครับนี่นกสายภูเขา
เพราะว่าถ้าของไม่ดีลุงจะไม่ยอมแบ่งให้ไปเสีย
โอเควันนี้ได้กี่ตัว5ตัวนะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เพราะว่าลุง